สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเอากิ่งส้มโอเนี่ยไปปักชำกัน ตรงนี้ก็เป็นพันธุ์ทองดีฮะ พันธุ์ทองดีเราก็จะเลือกกิ่งที่ไม่แก่เกินไปครับ ไม่แก่และไม่อ่อนเกินไปประมาณนี้
อือฮึ
อ่ะ ตัดเอาเลย พอเราได้กิ่งแล้ว ตัดใบทิ้ง นี่ครับ ตัดทิ้งเลย อ่ะ ใบช่วงล่างนี้เราไม่เอา ส่วนพวกนี้ก็ทำเหมือนต้นไม้ทั่วไปอ่ะ ตัดใบออก อืม ก็จะได้หนึ่งกิ่ง <coughs> ใส่แก้วไว้เลย เตรียมลงยาเร่งราก น้ำยาเร่งรากนี้เราก็ทำเองครับ ผง ผงชูรส หนึ่งช้อน เอ็มร้อย หนึ่งขวด กะปิสองช้อน น้ำตาลสองช้อน เขย่าให้เข้ากัน ทิ้งไว้ หากิ่งก่อน นี่ ไอ้ <coughs> ไอตัวดื้อ ไอตัวดื้อ เอาทิ้งมาไหมของป๊าป๊าเนี่ย <coughs> ป๊าป๊าจะไปชำ อืม ใบล่างๆเอาออกเลยครับ อืม สองต้นแล้ว ตรงนี้ นะพอได้กิ่งส้มโอเสร็จแล้ว เราก็จะเตรียมภาชนะหนึ่ง อันนี้น้ำยาเร่งราก เอ็มร้อยหนึ่งขวด กะปิสอง น้ำตาลสองช้อน แล้วก็ผงชูรสผสมให้เข้ากัน อ่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะหรอกครับ นี่เราก็ทำใช้เองได้ผลดี จากนั้นเติมด้วยน้ำเปล่า เจือจางหน่อย คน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  แล้วก็จะแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ อ่า เอากิ่งที่เราจะต้องชำแช่ลงไปเลย อย่างนี้ ครับ นี่เสร็จแล้ว หลังจากที่กิ่งเราชำไว้แล้วก็ตั้งพักไว้ก่อน ดิน ดินที่เราจะใช้ ตรงนี้เป็นดินผสมแกลบดำ แกลบดำ แกลบดำสองส่วน ดินหนึ่งส่วนครับ แล้วก็ใช้เป็นขี้ไก่ อีกหนึ่งส่วน คลุกให้เข้ากันฮะ แกลบดำนี่จะช่วยให้ระบายน้ำดีน้ำไม่ขังครับ ถ้าเกิดความชื้นมากเกินไปกิ่งที่ชำก็จะไม่ติด อ่ะ ระหว่างที่รอ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอามากี่กิ่งเอ่ย สอง สี่ หก อ่ะ เจ็ดต้น เด็ดต้นกรอกดินครับผม ใช้ถุงเบอร์เล็กก็พอครับ ไม่จำเป็นต้องถุงใหญ่ ตึ๊บ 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 โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราต้องการแล้ว แล้วก็จะเอากิ่งที่เราแช่น้ำยาเร่งราก ปักลงไปเลย ปักลงไปเลยครับ รอประมาณหนึ่งสัปดาห์ฮะ ทำง่ายๆ สำคัญตอนในที่เราเลือกกิ่งพันธุ์ฮะ นี่แหละ ปักลงไปเลย โอเค เสร็จ นี่มันเหลือฮะ ใส่ ใส่ พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้าไปพักไว้ในร่มครับผม ที่แดดรำไร ตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะสู้แดดมาก ตรงนี้ก็เป็นตะกร้าชำของเรา เอามาไว้ด้วยกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยคัดต้นที่ติดแล้วก็สำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็เดี๋ยวไปลองทำดูกันนะครับผมไม่ยากไม่ยาก ปักชำต้นไม้ เดี๋ยวมาดูกันอีกหนึ่งสัปดาห์